ในยุคสมัยที่กระแสธารแห่งข้อมูลไหลเชี่ยวกรากยิ่งกว่าสายน้ำ และถูกเปรียบเปรยว่าเป็นทองคำสีดำชนิดใหม่ที่ล้ำค่ากว่าน้ำมันดิบในอดีต โลกของเรากำลังถูกขับเคลื่อนด้วยเครื่องจักรทางปัญญาที่มองไม่เห็น แต่ทรงพลังมหาศาล นั่นคือ ปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ท่ามกลางสมรภูมิเทคโนโลยีที่ดุเดือดนี้ มีชายคนหนึ่ง ผู้มักปรากฏกายภายใต้เอกลักษณ์ประจำตัวที่ไม่เคยเปลี่ยน เสื้อแจ็คเก็ตหนังสีดำสนิท เขากำลังกุมบังเหียนองค์กรที่โลกไม่อาจขาดได้แม้แต่วินาทีเดียว ชายคนนี้คือเจนสันหวง และบริษัทของเขาคือ Nvidia ซึ่งเวลานี้มูลค่าของมันไม่ได้แค่เติบโตในระดับเปอร์เซ็นต์ที่น่าประทับใจ แต่มันกำลังระเบิดตัวออกเป็นปรากฏการณ์ทางเศรษฐกิจ ที่ทำให้นักวิเคราะห์และนักเศรษฐศาสตร์ระดับโลก ต้องขยี้ตาซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยความไม่เชื่อสายตา มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด Market Cap ของ Nvidia ในปัจจุบัน ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขในตลาดหุ้นอีกต่อไป แต่มันได้ก้าวข้ามขีดจำกัด จนมีขนาดใหญ่กว่า GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ของชาติมหาอำนาจทางเศรษฐกิจหลายแห่งรวมกันเสียอีก นี่ไม่ใช่เหตุการณ์ฟลุกๆ หรือการปั่นราคาหุ้นชั่วข้ามคืน
แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังก้องไปทั่วโลกว่าขั้วอำนาจใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว เป็นการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากยุคที่ใครครองทรัพยากรธรรมชาติคือผู้ชนะ ไปสู่ยุคที่พลังในการประมวลผล computing power คืออำนาจที่แท้จริงในการชี้ชะตามนุษยชาติ พวกผมจากช่องงงแต่จริง ขออาสาพาทุกท่านดำดิ่งลงไปในรายละเอียดที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ของเรื่องที่ดูเหมือนจะงงๆ แต่กลับเป็นความจริงที่น่าตื่นตะลึง เกี่ยวกับมหากาพย์ของ Nvidia บริษัทที่สร้างความมั่งคั่งได้รวดเร็วและรุนแรง จนเปรียบเสมือนรัฐอิสระทางการเงิน ที่มีอิทธิพลต่อทิศทางของโลก ยิ่งกว่ารัฐบาลของประเทศส่วนใหญ่บนแผนที่โลกเสียอีก ลองหลับตาแล้วจินตนาการย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีก่อน ในบรรยากาศของร้านอาหารสไตล์อเมริกันไดเนอร์ราคาประหยัดอย่างเดนนีสที่มีแสงไฟนีออนสลัวๆ และกลิ่นกาแฟจางๆ ใครจะไปเชื่อว่าบทสนทนาของวิศวกรหนุ่ม 3 คน ที่มีความฝันอยากจะปฏิวัติวงการกราฟิกคอมพิวเตอร์ เพื่อให้การเล่นเกมสมจริงขึ้น จะเป็นจุดกำเนิดของอาณาจักรที่มีมูลค่าแตะระดับ 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยที่มหาศาลถึง 110 ล้านล้านบาท
ตัวเลขนี้มันเกินกว่าที่จินตนาการของคนทั่วไปจะหยั่งถึง หากเราลองเปรียบเทียบ Nvidia ให้เป็นประเทศประเทศหนึ่ง พวกเขาจะมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่ามหาอำนาจเก่าแก่อย่างฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักร และทิ้งห่างประเทศที่มีทรัพยากรมหาศาลอย่างบราซิล หรือแคนาดาไปแบบไม่เห็นฝุ่น พูดง่ายๆ คือในแง่ของมูลค่าทางเศรษฐกิจ Nvidia ได้พาตัวเองขึ้นไปยืนอยู่ในจุดที่ท้าทายบารมีของยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกา จีน เยอรมนี และญี่ปุ่น เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คำถามที่ดังก้องอยู่ในหัวของทุกคนคือ ทำไม และอย่างไร ทำไมบริษัทที่คนส่วนใหญ่รู้จักในฐานะผู้ผลิตการ์ดจอสำหรับเล่นเกมคอมพิวเตอร์ ถึงกลายร่างเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกได้ คำตอบที่แท้จริงนั้นซับซ้อนและลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเกม แต่มันอยู่ที่นวัตกรรมชิปประมวลผลรุ่นเรือธงอย่าง H100 และรุ่นล่าสุดอย่าง Blackwell ซึ่งในวงการเทคโนโลยีณเวลานี้ ชิปเหล่านี้มีค่าประหนึ่งออกซิเจน หรือเปรียบแรงกว่านั้นคือ ยาเสพติด ที่เหล่าบริษัท Big Tech ขาดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google Meta Amazon หรือแม้แต่บริษัทของ Elon Musk
ต่างก็กระโจนเข้าสู่สงครามแย่งชิงชิปเหล่านี้อย่างบ้าคลั่ง ราวกับว่ามันเป็นแร่ธาตุหายากจากต่างดาว ที่ใครครอบครองได้มากที่สุด คนนั้นจะเป็นผู้ชนะ เพราะเบื้องหลังความฉลาดของ ChatGPT ความสามารถในการสร้างรูปภาพของ Midjourney ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของยนต์ยนต์ไฟฟ้า หรือแม้แต่การคิดค้นยารักษาโรคชนิดใหม่ ทั้งหมดนี้ล้วนต้องใช้พลังการประมวลผลมหาศาลจากชิปของ Nvidia หากปราศจากชิปเหล่านี้ การพัฒนา AI ก็เปรียบเสมือนรถสปอร์ตที่ไม่มีเครื่องยนต์ สวยหรูแต่ไร้ประโยชน์ ความสำเร็จที่พุ่งทะยานจนกราฟแทบจะตั้งฉากนี้ ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาหรือฟ้าลิขิต แต่มันเกิดจากวิสัยทัศน์ที่งงแต่จริงของเจนสันฮวง ผู้ซึ่งมองการไกลข้ามช็อตไปตั้งแต่เมื่อทศวรรษที่แล้ว ในขณะที่คู่แข่งมัวแต่สนใจตลาดเกมมิ่ง เจนสันกลับเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าว่า วันหนึ่ง คอมพิวเตอร์จะไม่ใช่แค่เครื่องจักรที่ทำตามคำสั่ง แต่มันจะต้องมีความสามารถในการคิดและเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เขาจึงเดิมพันด้วยการทุ่มงบประมาณวิจัยและพัฒนามหาศาล ไปกับการสร้างระบบนิเวศซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า CUDA CUDA นี่เองที่เป็นกุญแจสำคัญ มันไม่ใช่แค่ซอฟต์แวร์ แต่มันคือ
กำแพงเมืองจีน หรือคูเมืองที่กว้างและลึกจนคู่แข่งอย่าง AMD หรือ Intel ยากที่จะข้ามผ่าน เพราะตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมา Nvidia ได้ทำให้นักพัฒนา AI ทั่วโลกเสพติดการใช้งาน CUDA จนกลายเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมไปแล้ว หากใครคิดจะย้ายค่าย ก็ต้องรื้อระบบใหม่ทั้งหมด ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ ผลลัพธ์ที่ขึ้นในวันนี้ คือ Nvidia ครองส่วนแบ่งตลาดชิป AI ระดับสูงไปกว่า 80-90% จนกล่าวได้ว่าใครก็ตามที่อยากจะฉลาด อยากจะมี AI ของตัวเองในศตวรรษนี้จำเป็นต้องจ่ายส่วยให้กับชายในเสื้อแจ็คเก็ตหนังคนนี้เท่านั้น นี่คือการผูกขาดที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติจากความเป็นเลิศทางเทคโนโลยี ความมั่งคั่งและอิทธิพลของ Nvidia ยังแผ่ขยายไปไกลเกินกว่าขอบเขตของธุรกิจ จนกลายเป็นตัวแปรสำคัญในสมรภูมิภูมิรัฐศาสตร์โลก geopolitics อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาตระหนักดีว่าชิปของ Nvidia คืออาวุธยุทโธปกรณ์ในรูปแบบใหม่ จึงใช้มาตรการควบคุมการส่งออกชิปรุ่นท็อปไปยังประเทศจีน เพื่อสกัดกั้นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการทหารของพญามังกร การกระทำนี้ทำให้ชิปซิลิคอนแผ่นเล็กๆ กลายเป็นชนวนความขัดแย้งระดับโลก เพราะในปัจจุบัน ใครครองชิป คนนั้นครองโลก
พลังในการประมวลผล AI ได้กลายเป็นดัชนีชี้วัดความมั่นคงของชาติ อำนาจทางทหาร และขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุด อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางกระแสความรวยที่พุ่งทะยานจนทะลุชั้นบรรยากาศนี้ ก็มีเสียงกระซิบแห่งความกังวลดังขึ้น นักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญบางส่วน เริ่มตั้งคำถามด้วยความระแวดระวังว่า สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้คือฟองสบู่ AI ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติหรือไม่ มูลค่าบริษัทที่แซงหน้า GDP ของประเทศทั้งประเทศนี้ ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง หรือเป็นเพียงความคาดหวังที่เกินจริง ไฮป์แต่เมื่อตัวเลขผลประกอบการในแต่ละไตรมาสถูกประกาศออกมา Nvidia กลับตอกหน้าคนเหล่านั้น ด้วยกำไรสุทธิที่เติบโตขึ้นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างต่อเนื่อง รายได้ที่ไหลมาเทมาดั่งสึนามิ พิสูจน์ให้เห็นว่า นี่ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือของจริง บริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกกำลังทุ่มเงินหมดหน้าตัก เพื่อซื้อพลั่วและเสียมจาก Nvidia เพื่อไปขุดทองในเหมือง AI บทสรุปของเรื่องราวนี้ทำให้ Nvidia ในวันนี้มีสถานะเป็นมากกว่าบริษัทเทคโนโลยีทั่วไป แต่มันคือ สัญลักษณ์แห่งยุคสมัยใหม่
ยุคที่แผ่นซิลิคอนมีค่ากว่าบ่อนน้ำมัน และยุคที่ความฉลาดของเครื่องจักรกลายเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ที่แพง และเป็นที่ต้องการที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ความรวยที่แซงหน้าประเทศทั้งประเทศนี้ คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า โลกของเรากำลังหมุนเหวี่ยงไปในทิศทางที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน และเรากำลังยืนอยู่บนจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่เรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 อย่างเต็มตัว โดยมี Nvidia เป็นผู้สร้าง และเจ้าของเครื่องจักรไอน้ำแห่งยุคดิจิทัลนี้แต่เพียงผู้เดียว โลกทางกายภาพอาจจะหมุนด้วยแรงดึงดูด แต่เศรษฐกิจโลกยุคใหม่กำลังหมุนด้วยชิปสีเขียวของ Nvidia อย่างแท้จริง อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์คลิปนี้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการเจาะลึกเรื่องราวที่ทั้งงงและจริงแบบนี้ จากพวกเราทีมงานงงแต่จริง แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าอาณาจักรของ Nvidia จะแผ่ขยายไปได้ไกลแค่ไหน ความรวยนี้จะมีจุดสิ้นสุดหรือไม่ หรือนี่เป็นเพียงปฐมบทของบริษัทที่จะก้าวขึ้นมาปกครองโลกในอนาคต ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อยครับ เพราะบางทีความจริงที่น่าตกใจกว่านี้ อาจกำลังรอเราอยู่ในอนาคตอันใกล้